สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะ ตอนนี้นะคะ เรื่องสุดท้ายคือเธอก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งมีสาระน่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับนวนิยายต้นฉบับนะคะของเรื่องสุดท้ายคือเธอเนี่ยคือผู้แต่งเขาได้แต่งมาแล้วเนี่ยถึง 28 ปีด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นนิยายค่อนข้างจะเก่านะคะคือคำว่าเก่าหมายความว่าก็จะสะท้อนชีวิตนะคะของผู้คนที่อยู่ในยุคแบบที่ยังไม่ใช่ในปี 2024 แบบนี้นะคะ คือเมื่อ 28 ปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วอันเนี้ยค่ะในเวอร์ชันละครเป็นเวอร์ชันที่ได้ดัดแปลงมาแล้วให้มันมีความกลิ่นอายของทันสมัยในทศวรรษนี้แล้วเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวหวานจะไปวิเคราะห์แล้วก็เล่าให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับในนวนิยายต้นฉบับจริงๆนะคะ โอ้โหค่ะ ในส่วนนั้นนะคะหนึบกว่านี้อีก <laughs> หนึบกว่าที่เราเห็นผ่านหน้าจออีกนะคะ อันเนี้ยที่เราเห็นบทคุณแม่นี่ที่พวกเราบอกว่าอุ๊ยรำคาญจังเลย คุณแม่พูดเยอะ คุณแม่โน่นนี่นั่นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการดัดแปลงมาแล้วนะคะ ในส่วนของต้นฉบับเนี่ยโอ้โหค่ะ แรงกว่านี้อีกนะคะสำหรับคุณแม่ค่ะ <laughs> สำหรับในเรื่องนี้นะคะก็จะเหมือนกับสะท้อนให้พวกเราเห็นว่านางเอกของพวกเราเนี่ยคือเป็นคนดีอ่ะเป็นคนดีในทุกๆสังคมที่นางเอกของพวกเราอยู่นะคะ อย่างเช่นครอบครัวนะคะ นางเอกก็พยายามที่จะแบบต้องเป็นลูกที่ดีนะของคุณพ่อคุณแม่นะคะ นี่คุณพ่อเนี่ยไม่ค่อยมีความต้องการจากลูกมากเท่าไหร่ คือไม่ได้จะมาออกคำสั่งหรือว่ามาให้ลูกทำโน่นทำนี่มากเท่าไหร่ แต่ว่าคุณแม่เนี่ยค่อนข้างจะเข้ามาแทรกแซงเรื่องราวชีวิตของลูกในทุกๆด้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนางเอกของพวกเราก็ต้องทำตัวแบบเหมือนคือด้วยจิตสำนึกอะนางเอกนั้นก็จะเป็นลูกที่ดีด้วยตอนอยู่ที่บ้านเป็นพี่สาวที่ดีของน้องชายนะคะแล้วก็เป็นพนักงานที่ดีตั้งใจทำงานกับที่บริษัทด้วยแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังต้องเป็นแฟนที่ดีด้วยนะคะกับทางด้าน สินเจียเลี่ยงค่ะเพราะว่าอย่างไรดีก็คือคบกันมาตั้ง3ปีแล้วเนาะเพราะฉะนั้นนางเอกของพวกเรานะคะเหมือนกับมีหลายๆร่างเลยแล้วแต่ละร่างของนางเอกของพวกเราก็จะต้องเป็นคนดีทั้งนั้นเลยนะคะแต่ว่าดีต่อผู้อื่นดีต่อผู้อื่นดีต่อผู้อื่นแต่ว่าแล้วผู้อื่นล่ะผู้อื่นนั้นคิดถึงนางเอกของพวกเราบ้างไหมนะคะแล้วก็มีการดูแลนางเอกของพวกเราในทางที่ถูกแล้วหรือเปล่านะคะอันนี้ก็เหมือนกับเป็นตัวสะท้อนในบุคลิกลักษณะของนางเอกซึ่งเป็นผู้ให้แล้วก็เป็นผู้ที่ประนีประนอมนะคะอ่อนน้อมที่สุดแล้วสำหรับนางเอกของพวกเรานะคะนางเอกของพวกเรานะคะใช้เวลาชีวิตเนี่ยก็คือตอนนี้อายุ 29 ปีนะคะนางก็พยายามอย่างเต็มที่เลยค่ะที่จะต้องเป็นลูกสาวที่ดีด้วยนะคะแม้ว่าคุณพ่อคุณแม่ของเธอนั้นจะมีบ้านนะคะบ้านเป็นแบบหลังเล็กๆเนาะแล้วก็อาหารต่างๆก็มี ทำเองเป็นอาหารง่ายๆอะไรเงี้ยเลี้ยงมาแบบง่ายๆเลยนะคะแต่สำหรับนางเอกของพวกเราแล้วอะณจุดนี้คือแบบ เป็นบุญคุณที่สุดแล้วแล้วยิ่งเป็นพ่อกับแม่ผู้ให้กำเนิดอีกนะคะ เรียกได้ว่าแบบรักอะรักพ่อกับแม่สุดๆ มีความลึกล้ำราวกับแบบพระคุณนี้มันคือมหาสมุทรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนางเอกของพวกเราก็ต้องพยายามอย่างเต็มที่ที่จะทำตัวดีๆ มีงานดีๆทำแล้วก็ตอบแทนคุณของคุณพ่อคุณแม่ไปตลอดชีวิต อันนี้คือความตั้งใจของนางเอกของพวกเรานะคะ ความกตัญญูแล้วก็ปฏิบัติต่อคุณพ่อคุณแม่โดยเฉพาะคุณแม่เป็นอย่างดีเนี่ยนางเอกของพวกเราก็เตือนตัวเองนับไม่ถ้วนนะคะ แม้กระทั่งว่าคนอื่นๆเนี่ยจะมาดูถูกตัวของนางเอกเนี่ยไม่เป็นไรแต่ถ้าจะมาดูถูกนะคะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่ได้เลยนะคะ ก็คือจะมีความถือณจุดนั้นมากค่ะ ณจุดนี้นะคะนางเอกของพวกเรานั้นน่ะมีความอดทน มีความโคตรจะอดทนต่อข้อบกพร่องของคุณแม่เลยนะคะ จนกระทั่งเรื่องราวของการแต่งงานเนี่ยมาถึงนะคะ มันก็เลยทำให้คุณแม่ซึ่งเสียศูนย์ไปแล้ว เพราะกลัวแต่ว่าลูกสาวจะไม่ได้แต่งงานเข้าไปในตระกูลซินนะคะ ของซินเจียเลี่ยงเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าคุณแม่มาทำเรื่องลำบากนะคะให้กับลูกสาวสุดๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องการพบปะคุยกันระหว่างครอบครัวการพูดถึงงานจัดเลี้ยงนะคะ ซึ่งณจุดนี้คือพูดแทรกลูกไปหมดเลยนะคะ ก็ลูกก็คงจะงงว่าตกลงมันเป็นงานแต่งงานของใครกันแน่นะคะ แล้วความเป็นแม่นะคะ เหมือนหลิวหวานอี้เนี่ยคุณแม่ของนางเอกเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าปากก็บ่นบ่นไปอ่ะแล้วก็มีความไม่พอใจทางด้านของครอบครัวฝ่ายชายแล้ว แต่ว่าก็ยังคงที่แบบไปทำผิดพลาดนะคะ เหมือนแบบคือกลัวว่าลูกจะไม่ได้แต่งเข้าไปก็เลยพยายามจะท่องเอาไว้ในใจว่าอย่าทำให้ทางโน้นนะอย่าทำให้ทางครอบครัวฝ่ายชายนั้นขุ่นเคืองเด็ดขาดนะคะทั้งที่มันทำให้ลูกสาวตัวเองนั้นต้องอยู่ในจุดที่เสียเปรียบนะคะก็คุณแม่ก็ยังคงจะทำอีกนะคะทีนี้ก็มีหลายๆท่านก็ inbox มาถามหวานเหมือนกันว่าแอดแล้วใครจะได้สมบัติของคุณย่านะคะหวานก็ลืมบอกเนาะก็คือสมบัติของคุณย่านะคะคุณย่าเฉินของพวกเรานั้นจะตกเป็นของนางเอกแต่เพียงผู้เดียวนะคะมีมูลค่ากว่า 8 หลักก็คือในระดับแบบ 10 ล้านหยวนขึ้นไปนะคะคุณย่ายกให้นางเอกของพวกเราหมดเลยนะคะถ้าเป็นไปตามนวนิยายต้นฉบับ เพราะว่าคุณย่านี่ก็รู้ทันหลานชายเนาะหลานชายคุณย่านี่ก็ <laughs> เป็นสุนัขจิ้งจอกเหมือนกันนะคะก็คือเข้ามาโดยมีจุดประสงค์แต่ถามว่าเขาก็รักคุณย่าเขาไหมเขาก็รักแต่ว่ามันมีความแอบแฝงเข้ามานะคะส่วนทางด้านของ เหล่าไม้เนี่ยตระกูลของนางเอกนะคะพ่อกับแม่นี่ก็ไม่ได้ไปเยี่ยมเยือนอะไรกับคุณย่านะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ถึง ความดีไม่ถึงนะคะก็ไม่ได้เช่นเดียวกันมีแต่นางเอกเนี่ยแหละค่ะเป็นผู้ที่แบบรักแล้วก็ไปหาคุณย่าบ่อยๆโดยที่ไม่ได้มีจิตที่จะหวังในทรัพย์สมบัติใดๆเลยนะคะแล้วก็แน่นอนว่าค่ะคุณย่านั้นเห็นณจุดนี้อย่างทะลุปุโป่งนะคะก็มอบทรัพย์สินทุกอย่างเลยค่ะให้กับนางเอกของพวกเรานะคะถือได้ว่านางเอกของพวกเราก็เป็นเศรษฐีย่อมๆเลยคนหนึ่งนะคะแต่ว่าในตอนนี้ในส่วนของละครยังไม่ถึงเดี๋ยวเราก็รอไปก่อนว่าในเวอร์ชันละครนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ <laughs> เอาละค่ะนี่นางเอกของพวกเรานะคะเดี๋ยวมันจะถึงจุดที่เป็นจุดเปลี่ยนเช่นเดียวกันค่ะในช่วงต้นเรื่องเราจะเห็นได้ว่านางเอกเราเหนื่อยมากๆนะคะเหนื่อยมากๆกับการที่เป็นคนดีไปซะทุกเรื่องค่ะไม่ว่าจะเป็นลูกที่ดีเป็นพี่สาวที่ดีเป็นพนักงานที่ดีนะคะรวมทั้งเป็นแฟนที่ดีเดี๋ยวเธอจะตื่นแล้วค่ะเธอจะเหนื่อยมากๆนะคะอย่างเช่นอย่างตัวอย่างอย่างเช่นการเป็นลูกที่ดีของคุณแม่นะคะก็คือ พอเดี๋ยวพอนางเอกเนี่ยได้รับสมบัตินะคะทางด้านของแม่นะคะก็อยากจะแบบทำไงดีคือนางเอกของพวกเราเนี่ยเห็นด้วยที่แบบอยากจะให้ครอบครัวนั้นมีบ้านที่ดีอยู่เพราะว่าอยู่ในณจุดเนี้ยที่เป็นแบบแฟลตแบบเนี้ยนะคะมานานแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยไปซื้อบ้านหลังหนึ่งซึ่งก็เป็นบ้านหลังใหญ่นะคะแล้วก็ย้ายคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องชายไปอยู่นะคะแต่ทีนี้ค่ะคุณแม่ของเธอนะคะ พอได้รับจุดที่เป็นบ้านแล้วก็มีความพอใจแล้วก็ดีใจจากนั้นก็ด้วยความที่อยากจะอวดนะคะเหล่าบรรดาของคนที่เต้นแบบ กังฟูเต้นไอ้อะไรด้วยตอนเช้าอ่ะกิจกรรมของคนแก่นะคะเธอก็มีข้อเรียกร้องมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะก็คือจะต้องมีอันโน้นนะอันนี้นะอันนี้นะซึ่งเดี๋ยวนางเอกของพวกเราเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าคือให้คุณแม่เท่าไหร่เนี่ยคุณแม่ก็ยังจะเรียกร้องมากขึ้นไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นนางเอกของพวกเราก็ถึงจุดที่จะต้องล่าถอยบ้างแล้วนะคะก็คือต้องมีเซโนบ้างแต่ว่าค่ะพอทำณจุดนั้นนะคะเดี๋ยวก็จะมีความไม่เข้าใจกันกับคุณแม่หลิวหวานอี้อีกก็คือแม่ก็จะบอกว่าอะไรกันจะมาเห็นแก่ตัวอะไรกับแม่อะไรประมาณนี้นะคะก็ด้วยความที่ปากแม่โฉะๆไงแม่ก็จะพูดไปนะคะก็ทำให้นางเอกของพวกเราต้องถึงจุดที่แบบมีความลำบากใจอีกนะคะซึ่งณจุดนี้มันก็เหมือนกับว่าโอเคความคิดแล้วก็ความพยายามที่จะกตัญญูกตเวทีต่อแม่ต่อผู้มี ผู้ที่คลอดเรามาอะไรแบบนี้นะคะนางเอกพยายามทำดีที่สุดแล้วแต่ว่ามันกลับกลายเป็นว่านะคะสิ่งเนี้ยมันกลายเป็นภาระของนางเอกของพวกเรามากขึ้นมากขึ้นนะคะแทนที่ว่าจะพยายามทำให้ ทำให้แบบให้คุณแม่เนี่ยให้ความรักของแม่เป็นอะไรที่ลูกรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกแบบสบายใจแต่ว่าเนี่ยทำให้ลูกรู้สึกหนักอึ้งไปหมดเลยนะคะทำให้ลูกแบบรู้สึกไม่มีทางออกแบบไม่มีที่สิ้นสุดโดยที่แม่เนี่ยก็ไม่รู้ตัวเลยอ่ะ ไม่รู้ตัวเลยนะคะแล้วก็คิดอยู่เสมอว่าลูกนั้นทำได้อยู่แล้วลูกมีอยู่แล้วลูกสามารถจะแบบตอบสนองต่อสิ่งที่ตัวเองนั้นต้องการจะให้ลูกทำได้นะคะณจุดนี้ก็เห็นใจนางเอกเนาะ แล้วไม่ใช่เฉพาะสิ่งที่แม่แบบว่าเรียกร้องอยากจะมีนะคะแม่นั้นก็มีจุดที่แม่ก็ไปบังคับลูกอีกแล้วลูกอายุจะแบบ30อยู่แล้วอ่ะ29อยู่แล้วนะคะแม้กระทั่งพื้นที่เพื่อให้จัดการชีวิตของตัวลูกสาวเองเนี่ยคุณแม่ก็ยังจะไม่ยอมให้เลยอ่ะต้องเข้าไปแทรกแซงในทุกๆเรื่องทุกๆเรื่องเลยนะคะซึ่งณจุดนี้ก็คืออย่างที่หวานบอกว่าในนวนิยายต้นฉบับมันยิ่งกว่านี้อีกในนิยายต้นฉบับมันจะประมาณว่านางเอกนี่กตัญญูจนกลายเป็นโง่เขลาอย่างที่สุดเลยนะคะเพราะว่าเธอนั้นแบบทำให้แม่มีความสุขก็จริงค่ะแต่ว่านะคะเธอนั้นทำไม่ได้ไปตลอดชีวิตหรอกเพราะว่าคนคนหนึ่งต้องการมากเกินไปกับคนหนึ่งมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ต้องทำนะคะไม่สามารถจะมาโฟกัสแล้วก็ทำแบบไม่ได้เห็นด้วยกับทุกๆเรื่องที่แบบแม่ต้องการอะไรแบบนี้ค่ะดังนั้นแล้วนะคะถึงจุดจุดหนึ่งนางเอกของพวกเราเนี่ยก็เลือกที่จะใช้ชีวิตของตัวเองเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มีคำคลาสสิกเนาะประโยคคลาสสิกประมาณว่าคนทุกคนเนี่ยจะต้องแบบควรที่จะรับผิดชอบต่อชีวิตของตนเองด้วยนะคะรับผิดชอบต่อชีวิตของตนเองแล้วก็ต้องให้พื้นที่กับพื้นที่ชีวิตเนี่ย ให้พื้นที่กับชีวิตของผู้อื่นด้วยอย่ามาแทรกแซงทุกเรื่องนะคะ ความรักนะคะมันคือการที่ ต่างคนต่างให้ซึ่งกันและกันนะคะไม่ใช่คนหนึ่งให้อยู่ฝ่ายเดียวคนหนึ่งก็เอาไปนะคะเทคไปอยู่ฝ่ายเดียวหรือว่าคนหนึ่งก็จะเอาอีกคนหนึ่งก็จะเอาอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ความรักนะคะความรักมันก็คือการแบ่งปันแล้วก็การที่แบบอยากจะให้คนที่เรารักนั้นมีความสุขนะคะเราต้องสังเกตด้วยว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นทำให้คนที่แบบใกล้ชิดเราทำให้คนที่เรารักหรือเขารักเรานั้นนะคะมีความรู้สึกว่าเขามีพื้นที่เป็นของตัวเองไหมนะคะแล้วเขามีความสุขจริงๆหรือเปล่านะคะประเด็นที่เป็นเรื่องราวของแฟนนะคะอย่างไม้เฉิงหวนนางเอกของพวกเรากับซินเจียเลี่ยงแฟนคนแรกเนี่ยค่ะแต่ว่าเป็นแฟนที่คบกันมา3ปีถือว่านานอยู่นะ3ปีนะคะณจุดนี้ก็คือ ผู้ชายนั้นฐานะครอบครัวดีแต่ว่าผู้ชายนั้นไม่โตเต็มที่นะคะ ไม่ได้หมายถึงอายุนะแต่หมายถึงว่าวุฒิภาวะนะคะแล้วก็การ เผชิญหน้ากับปัญหาแล้วก็การช่วยประคับประคองแฟนสาวเนี่ยโอ้โหแย่มากๆนะคะ เหมือนกับให้แฟนสาวนั้นแบบดิ้นรนอยู่คนเดียวด้วยประมาณนี้ก็เหมือนกับว่าคนหนึ่งนั้น มีครอบครัวที่ฐานะการเงินดี ส่วนนางเอกของพวกเรานั้นเป็นครอบครัวที่มีความสวยงาม คือมีความมีน้ำใจใจกว้างนั่นเองค่ะ ซึ่งณจุดนี้นะคะมันก็ยังไงดีล่ะ ถ้าเกิดว่าคนที่มีฐานะครอบครัวที่ดีกว่านะคะ ยินดีที่จะต้อนรับครอบครัวที่มีน้ำใจ ครอบครัวที่แบบเป็นคนดีอะไรแบบนี้ทุกอย่างมันก็จะลงตัวใช่ไหมแต่ถ้าเนี่ยมาเจอครอบครัวอย่างตระกูลซินนะคะของพ่อแม่ของซินเจียเลี่ยง เขาเป็นครอบครัวที่มีฐานะดีค่ะ แต่ว่าเขาไม่สามารถจะยอมรับนะคะครอบครัวที่มีแต่น้ำใจแต่ว่าเงินน้อยได้นะคะ มันก็เลยเป็นเหมือนกับบททดสอบความอดทนแล้วก็ความรักของผู้หญิงกับผู้ชายที่เป็นแฟนกัน แล้วทีนี้ทางด้านผู้ชายนะคะก็นั่นแหละก็คือไม่โตพอแล้วก็ไม่ได้มีความกระตือรือร้นที่จะมีความก้าวหน้าในชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็แย่หน่อย ผู้หญิงจะแข็งแกร่งอยู่คนเดียวมันก็ไม่ได้มันก็เหนื่อยนะคะ เหนื่อยมากนางเอกของพวกเราก็ต้องเลือกที่จะปล่อยมือไปค่ะ เพราะว่าทางด้านผู้ใหญ่นะคะญาติผู้ใหญ่ของพระเอกนี่ก็เอ้ยไม่ใช่ญาติผู้ใหญ่ของซินเจียเลี่ยง ซึ่งเป็นแฟนเนี่ยก็มีความดูถูกอ่ะไอ้คำว่าดูถูกนะคะใครโดนเข้าไปก็ไม่มีใครชอบนะคะ แล้วการเปลี่ยนแปลงนะคะในครอบครัวตระกูลซินเนี่ยก็มีผลกระทบต่อตัวของซินเจียเลี่ยงค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยทรัพย์สินของครอบครัวซินเจียเลี่ยงเป็นลูกชายนะคะ อย่างน้อยก็จะต้องต่อมาเนี่ยก็แบ่งกันคนละครึ่งกับทางด้านพี่สาวได้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าแบ่งแบบยุติธรรมใช่ไหมคะ เพราะเขามีลูกกัน2คนไงคุณพ่อคุณแม่ของซินเจียเลี่ยงนะคะ ก็สามารถจะแบ่งได้ 50% แต่ทีนี้ค่ะทางพ่อของซินเจียเลี่ยงนั้นไปมีเมียน้อยนะคะ ไปมีเมียน้อย เพราะฉะนั้นพ่อก็เลยบันเขียนในพินัยกรรมเอาไว้ว่าซินเจียเลี่ยงเนี่ยได้รับมรดก1ใน6ของทรัพย์สินทั้งหมดนะคะของตระกูลเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ความมั่งคั่งของเขาลดลงอย่างมากเลยแล้วเป็นลูกคนรวยที่ไม่ได้คิดถึงว่าวันหนึ่งมันจะมีวันนี้เกิดขึ้น เขาก็เลยไม่ได้มีความตั้งใจจะทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างเดียวนะคะ เพื่อนๆคงจะ หลายๆท่านที่แบบฟังหวานอยู่ก็คงจะจินตนาการได้ว่าคาดเดาคาดการได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ คือเขาปรับตัวไม่ทันหรอก เพราะว่าทั้งชีวิตของเขาจนแบบอายุ 30 แล้วก็ไม่ได้มีความกระตือรือร้นที่จะทำงานทำการอะไรให้มันเป็นชิ้นเป็นอันนะคะ เพราะฉะนั้นพอจาก 50 จากที่แต่ก่อนต้องได้3ใน6ใช่ไหมก็คือ 50% แล้วมาลดลงหลังจากที่พ่อไปมีครอบครัวใหม่นะคะ ไปมีเมียน้อยไปแยกครอบครัวไปก็ลูกชายคนนี้นะคะซินเจียเลี่ยงได้เพียงแค่1ใน6ของทรัพย์สินทั้งหมดนะคะ ก็ถือได้ว่า เขาก็ต้องรักษาจุดนั้นไว้อะคือคนเรา ในที่สุดแล้วนะคะ ถ้าไม่ได้แบบทำงานอย่างจริงจังเนี่ยก็ต้องคว้าณจุดนี้เอาไว้แน่นๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่ ลูกชายแบบเนี้ยมาคว้าทรัพย์สมบัติเอาไว้ก็ต้องเชื่อพ่อแม่เนาะก็ถูกพ่อแม่แบบ ครอบงำได้ง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแค่มีความดีอย่างเดียวอ่ะมันไม่พอที่จะมามี สร้างครอบครัวด้วยกันนะคะ ก็เลยทำให้นางเอกของพวกเรานั้นก็ต้อง bye bye ไปอ่ะมันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยปล่อยมือซะทุกอย่างมันก็โอเคนะคะ เพราะนางเอกของพวกเรานั้นทำงานทำการเก่งนะคะ แล้วก็เลือกอยู่ในจุดที่ตัวเองมีความสุขดีกว่า จะต้องแบบมารวมญาติกันทีไรญาติของฝ่ายชายก็ต้องมานั่งดูถูกพ่อแม่ของเราอยู่อะไรแบบนี้มันก็คงไม่ work นะคะ โอ้โห เรื่องค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ เวลาที่ดูละครเรื่องนี้เนาะ หลายๆท่านที่ดูอยู่ก็มักจะบอกหวานว่า เออ นี่แอดหวาน เดี๋ยวพอเขาเลิกกับแฟนแล้ว เดี๋ยวจะกลับมาดูเลยนะ เดี๋ยวดูตอนช่วงที่แบบ ฉีข่ายกับทางคุณหยางจือนั้นเขามีฉากแบบหวานๆหรือว่าผู้ชายคลั่งรักอะไรแบบเนี้ยก็จะมาดูนะคะ <laughs> เข้าใจได้เข้าใจได้ เพราะว่ามันก็มีจุดที่ คนหลายๆท่านในสมัยนี้จะรู้สึกว่าโอเคมันเยอะเกินไปนะคะ โดยเฉพาะบทของแม่ที่แบบยอมให้โดนหลอกใช้แล้วก็แบบสร้างปัญหาให้กับลูกแล้วก็ครอบครัวอยู่ตลอดเวลานะคะ ในเรื่องนี้นะคะก็จะให้หลายๆรสชาติค่ะ ก็ต้องคอยติดตามดูกันไปนะคะ เพราะว่าในช่วงแรกกำลังจะผ่านพ้นไปแล้วนะคะ ในจุดที่นางเอกของพวกเราก็เห็นแล้วก็เคยตามใจแม่มาแล้วทุกๆเรื่องนะคะ แต่ว่าพอเวลามันผ่านไปผ่านไปเนี่ย มันก็ต้องเกิดช่วงเวลาที่จะต้องกบฏแล้วล่ะคำว่ากบฏก็คือ แม่ต้องการมากไปหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีเบรกแม่บ้าง แต่ถามว่ายังรักแม่ไหมรัก แต่ว่าเราควรจะแบบถอยกันคนละก้าว คือปกติแม่ลุยอย่างเดียว <laughs> แม่ลุยอย่างเดียวไม่มีถอยเลยนะคะ ลูกถอยอย่างเดียว แล้วพอถึงณจุดจุดหนึ่งเนี่ยค่ะ นางเอกของพวกเราก็ดื้อรั้นขึ้นมาด้วยนะคะ แต่ว่าก็ยังคงดูแลแม่อยู่ แต่ว่ามันต้องมีขอบเขตนะคะ แม่จะมาเรียกร้องทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่แบบคิดว่าลูกทำได้ลูกให้ได้อะไรแบบนี้ลูกมีลูกให้ได้ มันก็ไม่ไหวนะคะเอาละค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นางเอกของเรื่องนะคะ ส่วนคุณพ่อล่ะ คุณพ่อของนางเอกของพวกเรานะคะ ถือได้ว่าเป็นคุณพ่อที่ไม่มีปากมีเสียงใดๆในบ้านนะคะ แล้วมันก็จริงๆมีปมเนาะตัวของคุณพ่อเนี่ยคือเขามาอยู่ในเซี่ยงไฮ้นะคะ แบบนานแล้ว แต่ว่าเขาไม่ได้เรียนดีๆไงไม่ได้มีการศึกษาที่ดี เพราะฉะนั้นอาชีพของเขาตอนแรกเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนขับรถด้วยนะ แต่ว่าบังเอิญไปช่วยเศรษฐีเข้านะคะ ไปช่วยคุณจาง ถึงได้มีโอกาสมาเป็น คนขับรถแล้วก็มีเงินเดือนค่ะ เพราะว่าปกติแล้วนะคะแบบงานการหาไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็โดนผู้เป็นเมียนะคะ ผู้เป็นภรรยาเนี่ย คุณแม่หลิวของพวกเรานี่แหละค่ะข่มสุดๆเลยนะคะข่มสุดๆ แล้วก็พูดแบบ คือพูดเหมือนคือมั่นใจมากว่าพ่อไม่ไปไหนนะคะ ว่าเหล่าไม้เนี่ยไม่ไปไหนนะคะ เพราะฉะนั้นก็พูดทำลายน้ำใจเยอะประมาณว่าโอ๊ยแบบไม่เห็นมีงานมีการดีๆทำแบบจนก็จนอะไรแบบนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าข่มสามีโคตรๆเช่นเดียวกันนะคะ <laughs> เอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ แต่โชคดีที่พ่อก็ไม่ได้มีปากมีเสียงเนาะก็เลยไม่มีการหย่าร้างเกิดขึ้นนะคะ ก็ยอมไปแล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนก็เรื่องนี้นะคะในบ้านของนางเอกก็คือแม่เป็นใหญ่ที่สุดในบ้านนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ